นี่เราจะใช้ตัวช่วยนั่นก็คือเจ้าตัวนาฬิกาจับเวลานะครับผมโดยใช้โทรศัพท์จับเวลานะครับเกมก็คือพ่อ
อ่าฮะ
แทง ให้พวกนี้ลงให้หมดเอ้ย
เดี๋ยวตรวจดูก่อน
เอ้ย
โอ้ยน่าลุ้น เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลย
สวัสดีค่ะ น้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะ ช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย
โอ้เกมนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เกมอะไรครับพี่
เกม Jungle Delight ไอ้ภู
โอ้เกมใหม่
ดูดิ
โอ้โห
เกมผลไม้โคตรสนุกแถมยังไม่พอ
ไหนก็ได้
ลูกไหนก็ได้
เบอร์ไหนก็ได้
ใช่แต่ต้องให้ขาวหยุดก่อน
อ๋อหยุดแล้วแทงหยุดแล้วแทงเนี่ยนะให้หมดโต๊ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติพ่อแทงปุ๊บสีลงและขาวลง
อ่าฮะ
เราจะบวกเวลาไปห้า
ห้าวิ
ห้าวิ
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วก็ใครได้ต่ำกว่าอีกคนนึงก็คือแข่งกันวันต่อวันเลยรอบหนึ่งรอบต่อหนึ่งรอบ
อ่าฮะ
ใครได้น้อยกว่าคนนั้นชนะอีกคนนึง
อ๋อกดสตาร์ทแล้วกด stop
ใช่แล้วก็อีกคนนึงอ่ะต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น
ถอดทีละชิ้นเลยเหรอ
ถอดทีละชิ้นเลยพ่อ
แล้วแล้วถ้าหมดอ่ะ
เอาก็เหลือแต่หามมาดิ
เอา
แต่เกมมันมีแค่สองในสาม
อ๋อ
อ่าสองในสามก็
อ๋อ อ๋อมันมีแค่สองชิ้นเนาะ
อ่าแต่ใครนั่นแหละจะโดนถอดอะไรก่อนแค่นั้นเอง
อ่ะ อ๋อ โอเค
เนี่ยประมาณนั้นคนชนะสามารถบังคับได้ว่าให้ถอดอะไรมีเสื้อกับกางเกงจะเอาอันไหนก่อนก็ได้แล้วแต่
อ๋อ อ๋อโอเค โอ้โห
ผมให้พ่อก่อนเปิดประเดิมคนแรกเลย
อ๋อเอา
โอเคถ้าพร้อมแล้วกดนะเวลาจะเดินเรื่อยๆต้องให้ขาวหยุดก่อนด้วย
อ่าฮะ อ๋อลูกไหนก็ได้ อือฮึ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ไป เออ เอาวะ
เคเอาไงวะเนี่ย
จังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไงครับโอ้โห
โอ้โหแม่งกัดดิ
อย่าลอกครับอย่าลอกครับอย่าลอกโอ้ยไม่ลงว่ะ
ไม่ลง
จังหวะนี้ว่าไงต่อครับต่อต่อม่วงฮะต่อดำครับผมโอ้โหลงหนึ่งโอ้โหลงสองเย็ดเค
ลงครับลงครับลงสองครับ
มันจะฟังนะ โอ้ให้ตายเถิดพระเจ้า
โอ้โหยัดเค
โอ้โหลงอีกแล้ว
ลงครับลง
โอ้โหโคตรมั่วเลยครับน้องๆ
ลงครับลง
โอ้ เอาว่ะ
ลงครับลง ลงทุกลูกโอ้โห ลง
โอ้โห
ลงเฮ้ยลงเฮ้ย
เกินไปว่ะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอายังไม่ลง ยังไม่รู้อะเอาไงวะเนี่ย ลงเลย
เฮ้ยลงว่ะลงว่ะ
ลงว่ะ
โอ้ผ่านไปนะครับห้าสิบวิครับผม
ลงว่ะ
โอ้โหพ่อจะเกินไปละ
อุ้ย
เฮ้ย
เย็ดแค่ ลงลงลง
เฮ้ย
ลงลง ลงอ้าวมันออกกักกักเลย
เอาแล้วจังหวะนี้ว่าไงฮะ
โอ้ยเดินนิ่มเดินนิ่ม
โอ้ย ช้าไม่ได้นะครับนาฬิกาเดินอยู่นะครับผมช้าไม่ได้นะครับ
เอา
โอ้โหลงทุกลูกเลยเย็ดเค
เอา ช้าไม่ได้เฮ้ยช้าไม่ได้เฮ้ย
เอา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 
เอาเฮ้ยทางไหนจอวะ
โอ้ตายแล้ว เออ เออ
มันยังไงอะ
โอ้ยไม่ลงสักทีเว้ยเอา
โอ้ยเหนื่อยเว้ย
เหนื่อยเหนื่อย ไปแล้วตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีสามสิบห้าวิครับผม
ไปแล้ว โอเค ได้อยู
โอ่้
อย่างนั้นนะได้อยู่
ยชิบ ชิบหายแล้วไงโอ้ยกูโดนแน่นอน
ได้อยู่
กดหยุดมากดหยุดมากดหยุดมากดหยุด
ได้อะ ต้องฟัด
เออเออหนึ่งนาทีห้าสิบวิครับผมโอ้โห เลย
โอ้กูเหนื่อย
ออบแดงเลย ออบแดงเลย
โอเค ต้องวัดกับคู่ต่อสู้อีกทีใช่ไหม
ต้องวัดกับคู่ต่อสู้อีกทีหนึ่งถ้าผมยิงลงได้เร็วกว่ามันก็เร็วแต่คิดว่าน่าจะยากหนึ่งนาทีห้าสิบวิหมดโต๊ะนี่เป็นอะไรที่ยากมาก
อ้าว โอเค
โอ้เมื่อกี้พ่อเข้าทีละสองลูกอะครับมันเกินไป เดี๋ยวต้องมาถอดทิ้งไหมเนี่ย ไป
ไม่ลงนะครับ
โอ้โห ปาดโทมึง
ไม่ลงนะครับ สามทียังไม่ลงสักลูก เอาแล้ว
ตายห่าแล้วไง
เอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ยมันจะตีออกทำไมวะ
เป็นเรื่องแล้ว อ้าวลงไปอ้าวสองลูกเฮ้ย เฮ้ยชักเบิ้ลมั่วแล้วเฮ้ย ชักกับเบิ้ลมั่วเฮ้ย อ้าว
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนนะมึง
อ้าวลง อ้าวลง อ้าวไม่ลง อ้าวลงปุ๊บ
มันต้องรูปแบบนี้แหละไอ้
เอ้ยเอ้ยมั่วเดี๋ยวมันมั่ว
ตายแล้วกู เฮ้ยขาวจะลง อ๋อ
เอาไง ไม่ลงอีกเอาโอ๊ย
เอ้ย
เอาละ เอาละ
โอ้
อ้าวเตะกันออกอีก เอาละ
ต้องให้ไว
ตึง
โอ้โห งานเข้าเลยทีนี้
เอาละ
เอ้ย
ไม่ลงอีก
เอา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  ดูไหนวะ
เอาถือว่าลง
ถือว่าลงถือว่าลง
เอา เอามั่วฟุกอีก
เอ้ย
มั่วอีก
โอ้
เอา
เฮ้ย ตายห่าแล้วพ่อ
เอาแล้ว
เฮ้ยทำไมไม้มันแปลกๆวะ
เริ่มท้อแล้วเริ่มนี่แล้วเอาลง ผ่านอ้าว
โอ้ ขาวลง
ห้าวิขาวเปลี่ยนครับ อดจบเฮแล้ว
โอ้ตายแล้วพ่อตายแล้วเฮ้ยนี่ไง
จบเฮแล้ว เอาแล้ว
เหนื่อยว่ะ
เอาแล้ว ยิงดินยิงลบยิงพลาดนะ เออเอาให้ดี โอ้
เหนื่อย เหนื่อยจริง
โอ้
ยอมแพ้แล้วป่ะวะ
ถอดก่อนไหมถอดก่อนไหม
ถ้ายอมก็คือคุณต้องถอยแล้วนะ
อ่ายอมถอดก่อน
โอ้ โอ
บวก้อีกห้าเป็นสี่สิบหกเลยโอ้โหสองนาทีสี่สิบหกครับ อ่ะเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนเอาเสื้อเอาเสื้อเอ
โอเค
อเอาข้างบนก่อน
เฮ้ย เหนื่อยวะ โอ้พอมันรีบปุ๊บมันไม่ค่อยลงเลยอ่ะ
อ่ามันพลาด
พร้อมไป โอ้เดี๋ยวขอนั่งพักเหนื่อยก่อนเอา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  อ่ามาดี
โอ้ยังไงนี่
โอ้โหลงว่ะ ไปนะครับ ยาวๆไปครับผมโอ้โหลงทุกลูกชิบหายแล้วแก
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยลูกนี้พลาดได้ไงวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย
เอาเฮ้ย
เอาเว้ย
ตาย ตายแล้วเอาแล้วเว้ยฟุกเว้ย
เอาเว้ย
มีลูกฟุก เอาหน้าลงไม่ลง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปตายหาแล้ว
อะไรอะขาวเปลี่ยนหนึ่งลูกครับจังหวะนี้
หนึ่ง
อย่าครับอย่าอย่า อย่าครับ
อย่าครับอย่า
อย่า
อย่าครับอย่า อย่าเอา
อ่าไม่ลงนะ
ทำไมไม่ลง
ไม่ลงนะ
เอาเฮ้ยลงเว้ยเอาลงเว้ย
อ่าไม่ลงนะ
อ้าว
อ้าวตายตายพ่อไม่ลงยาวเลยทีนี้ โอ้โหโอ้โหลงครับ มาเร็วมาเร็ว
สองลูก สองลูกมันต้องลงสิอ้าวเฮ้ย
อุ้ยลงหนึ่งว่ะอ้าวขาวเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่สองลูกแล้วนะสองลูกแล้วนะครับบวกสิบนะ
ยุ่งเลยยุ่งเลย
สองลูกบวกสิบนะครับผม <laughs> เอา
ยุ่งเลยยุ่งเลยสองลูกแล้ว
สองลูกบวกสิบครับเวลายังคงเดินต่อไปอ้าวไม่ลง
อ้าว
เนี่ยว่าไงพ่อ เออลงหนึ่งเฮ้ยที่เราจะมาเชียร์เขาทำไมเนี่ยเขาเป็นศัตรูเราไม่ใช่เหรอให้ตายเถอะ โอ้
อะไรวะ
งงว่ะ งงกับตัวเองว่ะทุกคนเรามาเชียร์เขาเฉยเลยว่ะ
ลงไปแล้ว
โอ้โห
ลงไปแล้ว
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
ลงไปแล้วโอ้โหเฮ้ยยันขี้
โอ้โห มาครับ
ลูกนี้ยากนะ ฮัน
สามลูก มาพ่อโดนแน่รอบนี้บอกเลย สามลูกแล้วครับ
เออยาชีนะ
เกือบสี่ลูกแล้ว
พอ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  เอ้า
โอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้แล้ว
ยัง
เอา เอาเอาเริ่มท่อแล้วเริ่มท่อบอกเลยเริ่มท่อ
เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ย
นะ เวลาเดินต่อไปครับ โอ้ยลงแล้วโอเคกดหยุด
เอาครับ สองนาทีสี่สิบ
สองนาทีสี่สิบเอ็ดวิบวกไปอีกสามลูกเป็น
สี่สิบหกเฮ้ยห้าสิบหก
เดี๋ยวห้าสิบหก สองนาทีห้าสิบหกนะครับทุกคนโอเค
สองห้าหก โอเค
เป็นไงบ้างรอบนี้คิดว่าจะโดนไหม
สองห้าหกนี่ไม่แน่ไม่แน่
อ่าโอเคโอเค
ไม่แน่ไม่แน่ มันไม่แน่หรอกนาย
ตาเรียบร้อย ลูกแร
ลูกแรกลูกแรกนี่ก็ออกอาการแล้ว
ก มา มาแป้วเลยมาแป้วเลย
นี่ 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 จึง
เฮ้ย
ลงนะครับไม่ลง
พ่อรู้จักลูกฟุกไหม
ไม่ลงไม่ลง
พ่อรู้จักลูกฟุกไหม พ่อรู้จักลูกฟุกไหมโอ
เอาแล้วสาม้ลูกไม่ลงแล้วก็มีลูกด้วยสี่ไม่ลงอีก
ยตาย ตายหาแล้วกู
เอาละเว้ยงานเข้าแล้วเว้ย
งานเข้าแล้ว
ไม่แน่เออเอา
โอ้โหแม่งติดทิ้งหมดเลยอ่ะ
ไม่แน่โอ้โห เจ็ดเก้
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงสามแล้ว ไม่ลงอ่ะลงไปสองอ่ะโอเคลูกนี้ฟุก
อาลงสอง
เอาไม่ลงอีก
เออ
โอ้โหดับเบิลมั่ว
เอาดิวะ เอ้ย
เอาไม่ลงเว้ย
อะไรวะเนี่ยกู
เฮ้ยโอ้โหลูกนี้ยอมรับ
แน่นอน
อ้าว อ้าว
แน่นอน
หนึ่งนาทีผ่านไปเอาเอาผ่าน
แน่นอน โอ้
โอ้โห สงสัยจะได้ถอดไว้ เออ
อืม
มั่วน่าดูเลย เฮ้ย
โอ้ย
หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
งานเข้าแล้วไง
หนึ่งแล้ว
อุ้ย
ไม่แน่ไม่แน่ สองโอ้โห
สุดยอดพ่อสุดยอดเลย
ลูกนี้ลง จึ๊งไม่ลงเว้ยไม่แน่มันเหลือน้อยลูกแล้วบีบหัวใจนี่
โอ้โห
นี่ มันบีบหัวใจ
โอ้โห
มันบีบหัวใจ
โอ้โห
อ้าว ยังยังครับ
งานเข้าแล้วอ่ะ
ยังครับ
อุ้ย
ยังยัง อ้าวโอเค ไหลนิ่มไม่ว่ากันอ้าวจอดยางแตก
เดี๋ยว
เอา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 ไอ้เนี่ย เอา
เฮ้ย
อ้าวบวกห้า ดึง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 
เฮ้ย
อ้าวไม่ลงอีกอ้าวอย่าลืมกด stop อ้าวไม่ลงอีกอ้าวอ้าวสองอ้าวเป็นสิบครับ
งานเข้าแล้ว โอ้โห บวกสิบเลยกู
เป็นสิบครับ ไม่ลงอีกอ่ะ
โอ้ลูกกลางด้วย
เอาเชี่ยสองห้าหก หยุด
ได้สองสามเจ็ด
สองสี่เอสองสามเจ็ดอ๋อโอเค
พ่อเท่าไหร่
สองห้าหก
เดี๋ยวไม่เป็นหอบแดง วิ่งวนโต๊ะเลย เอา
นี่นะ
เอ
อะไร
ผมเป็นคนรักพ่อนะครับ
อ๋อ
ผมจะไม่แกล้งพ่อเป็นเด็ดขาด
อ๋อ
พ่อถอดกางเกงครับพ่อถอดกางเกงครับ
พ่อถอดกางเกงครับ
ว้าว โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวตรวจดูก่อน
เฮ้ย
โอ้ยหน้าลุ้น เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลย
ผมจะไม่แกล้งพ่อ ผมจะไม่แกล้งพ่อครับเสื้ออากาศมันหนาวยังไม่เฮ้ย
ตัดสินนะนี่หนึ่งหนึ่งเท่ กันนะ
โอ้
หนึ่งหนึ่งเท่ากันนะ
เฮ้ย reset ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไหวเว้ยให้
เอานะ ไม่ตั้งใจไม่โดนทั้งทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ เอา เอา
สวัสดีค่ะน้องอยากถามน้องสวยไหมคะ ถ้าสวยนะคะช่วยบอกมาให้น้องรู้หน่อย
เอา โอ้ยโอ้โหลงหนึ่งลูกเลยมาเยอะแค่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้โอ้โห งงไปหมดแล้วครับ นี่อ่าเรียบร้อยไม่ระเบิดจบโอ้ยโอ้ยไม่ลงสักลูกไม่ลง
เอายังไงวะเย็นหำก็เย็นหำ
เออ
เอาเว้ย
โอ้ยลงว่ะลงทีๆเลยเฮ้ย เออ
โอ้ลูกนี้ไม่ลงได้ไงวะ
เออเอาดิเอาดิมาเอาวิสวยงามสวยสดหมดยศจ้อย อุ้ยเกือบเปลี่ยน เอ้ยจะเล่นลูกนี่มันยากหน่อยเด้อโอ้ยมีแต่ลูกยากๆ
โอ้ยยังไงวะ โลกมนุษย์
โอ้ยหนึ่งลูก
เอาไปเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนมาแล้วหนึ่งลูกหนึ่งลูก
ตายกูตายโลกมนุษย์ เช็ดเหลืองแม่ง
หนึ่งลูกแล้วครับ เอาเร็วจังหวะนี้พ่อว่าไง
เอา เอามันยากนะเนี่ยไม่ได้เว้ย
ไม่ได้วะ
นี่บีบหำตะกล้องเลย ไม่เกะกะ
เออ
โอ้โห
อ่า
เอาไงวะ
เฮ้ยลูกกระดกด้วยอ่ะโคตรเท่
มีกบให้ดูด้วยโอ้กูตาย
โอ้ ยตายแน่ตาเนี้ย
ไม่แน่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 
ไม่แน่อ่ะไม่แน่
ลงไปเท่าไหร่ลงไปหนึ่งเหรอ
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
เฮ้
อ่าเอาดิเอาดิ เอ้ย เฮ้ยเอามาป่ะเฮ้ยมาป่ะว่าไม่ได้นะมาเนี่ย มาเนี่ย โอ้โหเกือบเข้าสองลูกเอสเค
เฮ้ย
เอางานเข้าแล้วเอา
อะไรวะ
เอาเอาละครับ โอ
เอาโหพ้ลาดไปได้ไงวะลูกนี้
ยอย่าช้าพ่ออย่าช้าเสียแล้วก็ต้องรีบเอา เออเอา เอาโหยังขี้เร็วอยู่นะเนี่ยเร็วอยู่ เออนี่แหละเริ่มยากแล้วลูกเหลือน้อยมันบีบหัวใจ
มีหัวใจใช่ไหม ดับเบิลมั่ว
อ้า ลูกเหลือน้อยมันบีบ
แม่งบีบหัวใจ
บีบหัวใจ
แม่งบีบหัวใจ
บีบหัวใจ
บีบหัวใจ
เออต้องหยุด
หยุด
เพิ่มไปอีกห้าเป็นสองนาที
สอง สองเก้าโอเคมีถอดแน่
อะไรคือสองเก้าอ่ะอ๋อสองนาทีสองเก้าสองนาทียี่สิบเก้า โอ้
ไม่ธรรมดา
โอ้ โอ้โห ผมเริ่มหวั่นๆแล้วนะครับทุกคน
เริ่มโมโหแล้ว
ผมเริ่มหวั่นๆแล้วนะครับทุกคนตาตัดสินว่าใครจะโดนถอดเสื้อถอดกางเกงบ้างนะครับเรามาดูกัน ไม่พลาดหรอกพ่อตาเนี้ยบอกเลยของจริง
จึงไม่ลงอารมณ์หนึ่งลูกวะ
ลงหนึ่งลงหนึ่ง ลงสอง
ลงสอง
ลงสามบอกเลยไอเบลของจริง
โอ้ เอ
อืมอืม ไปไหนต่อล่ะ
ไม่ลง
ไปไหนต่อล่ะบิวอ่ะไปไหนต่อ
เอาละสิเอาละสิหมุนเอาลูกเสือฟุกอีกแล้ว
อืมลง <laughs> ยายาบอกเลยยากกับไอเบลยาก
เอา
กับไอเบลยากบอกเลยรอบนี้ไอเบลโนหนึ่งไอเบลโนหนึ่ง
เอา เอาไป
ไอเบลโนหนึ่ง
เฮ้ย
ไอเบลโนหนึ่ง
ยังไม่ถึงนาทีจะหมดโต๊ะแล้วเหรอ
เอ้ยเดือนหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
โอ้หนึ่งหนึ่งเอา เอาเกือบสองแล้วโอ้โหยี่เก้
อืมเย็ดเคไม่ไปไหนดีวะ โอ้โหไม่ลง
อ้าวไม่ลงยังไม่ลง อ้าวอ้าว
โอ้ยากแล้ววะ
เริ่มยากแล้วครับเริ่มบีบหัวใจแล้วนะครับ อ้าว หนึ่งนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก อ้าว อ้าวเดินนิ่มๆอ้าวต่อไป
พอโดนแน่ เฮ้ย
จึง
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โหมันบีบหัวใจมันบีบหัวใจ
โอ้
ไอ้ยุ้ย อ้าวจะโดนอีกละมั้ง
เอ้ย
เอ้ยขาว่าไงโอ้มันน่าเปลี่ยนนะ ไม่ลงก็ไม่ลง
เหนื่อยแล้ววะ โอ้
อ้าวสองเอาสอง
ย ตายแล้วกู
เอาสองแล้วนะ สองแล้วนะ เอ้ยจึงเอาโอเค เอาสองแล้วนะ อ้าวกดกดกด
อืม เอ๊ะ ขาวเปลี่ยนสามลูก
สองหนึ่งแปด โดนเหล่า
ว้า เย้ วินอีกแล้วครับผม
โอ้โห
ตามเตี้ยเลย
เฮ้ย เอาจบแล้วนี่
พ่อเป็นไร ไปซื้อไปซื้อของเซเว่นไหม
จบแล้วนี่
จบแล้ว
สองในสาม
สองในสามเบลชนะ
โอ้โหโดนสองหนึ่งเว้ยเฮ้ย
เอ๊ ไม่คิดเลยความเป็นโนหนึ่งของผม
ไม่น่าพลาดเลยเรา
ทุกวงการผมบอกแค่นี้แหละ
เมื่อก่อน ให้เราก็ว่าเราซ้อมเมื่อกี้แม่งหนึ่งกว่าหนึ่งกว่า
พอมาเล่นจริงไปเท่าไหร่พ่อสองกว่า
สองกว่าหมดโอ้โหแค่
อืม
มันไม่น่าพลาดเลย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมนะครับกับเกมโต๊ะสนุกหรรษานะครับผมวันหลังจะเป็นการท้าอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีในสไตล์ลูกผู้ชายอย่างเราครับผม
ลูกอันนี้ลูกผู้ชายแล้ว
ลูกลูกอันทะ
โอ้โห
นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะพ่อเนาะ
ออฟ
นี่ เปลี่ยนขี้
All that we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she call.
เอาเฮ้ยจะถ่ายจริงเหรอ
ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ครับ
Hours in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in a month, fucking around acting right now. I ain't tryna tell.